ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตัวคลิปนี้เป็นคลิปที่มีการแก้ไขจากคลิปเดิม กับการรวมเหล่านักเรียนปีหนึ่งสุดแกร่งประจำปีนี้ ที่แน่ๆก็คือพวกเธอเหล่านี้นั่นแหละก็คือตัวตึงประจำชั้นปีที่หนึ่งเลยล่ะ โดยคลิปนี้ก็อาจจะมีบางตัวที่อวย แต่ก็จะบอกนะว่าแต่ละคนนั้นทำไมมันถึงเก่งขนาดนั้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตามเนื้อเรื่องล้วนๆ อย่างไรก็ตามมันก็เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ ก็สามารถแนะนำในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเกิดข้อผิดพลาด โอเคก็อย่ามัวแต่เสียเวลาเลย เรามาเริ่มตั้งแต่อันดับที่สิบอย่าง เคียวยามะคาซึสะ หากจะพูดถึงใครสักคนที่ต่อสู้ได้และก็หัวไวพอที่จะเอาตัวรอดได้แล้วนั้น เคียวยามะคาซึสะเธอคือคนคนนั้นนั่นแหละ ซึ่งความสามารถในการต่อสู้ของเธอนั้น แม้ว่าจะอยู่ในอันดับสิบ แต่ก็เก่งพอที่จะงัดกับชมรมทวงความยุติธรรมได้เลย แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวท็อปๆก็ตามที อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ไม่ได้โดดเด่นด้านการต่อสู้อย่างเดียว คาซึสะนั้นเป็นเด็กสาวที่มีหูตาไวด้วย รวมทั้งยังมีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยม เนื่องจากเจ้าตัวนั้นเคยเป็นยังกี้สาวมาก่อน ดังนั้นหากจะให้เธอเอาตัวรอดเพียงคนเดียวนั้น มันไม่ได้ยาก แต่ในบทวงดนตรีชมรมของหวานหลังเลิกเรียนนั้น มันยากเกินไปที่เธอจะแบกได้ทุกคน สภาพมันก็จึงอย่างที่เห็นอะนะ อันดับที่เก้า ชิโมเสะ โคฮารุ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้หลายๆคนตะขิดตะขวงใจกันบ้าง แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นถือว่ามีผลงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้ว แถมยังเป็นผลงานระดับออสการ์อีกต่างหาก นั่นก็คือเธอเคยต่อสู้กับกองทัพวิมิซิตมาก่อน โดยเป็นการต่อสู้ระยะยาวเพียงคนเดียว ซึ่งในตอนนั้นเธอไม่สามารถถอนตัวได้เพราะมีประชาชนอยู่ข้างหลัง และกว่าที่จะมีคนมาช่วยก็กินระยะเวลายาวนานเลยทีเดียว แถมในการต่อสู้นั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้มีไอเทมขี้โกงอะไรเพื่อป้องกันตัวเองเลยด้วย ซึ่งด้วยวีรกรรมเนี้ยมันก็เหมาะสมแล้วที่เธอจะได้ตำแหน่งนี้ไป อันดับที่แปด จริงๆทั้งสองอันดับเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะ สำหรับน้องแมวอาบิดอสคนนี้เธอคือหนึ่งในคนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าต่อให้มาคนเดียวก็เสียวได้ เป็นนักเลงคนหนึ่งที่พร้อมจะใส่เดี่ยวกับทุกคนเพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวเคยแสดงให้เห็นในเนื้อหาส่วนตัวมาแล้วว่าเธอแค่คนเดียวก็ซัดแก๊งอันธพาลได้เรียบ แถมยังรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ น่าเสียดายที่ตัวน้องค่อนข้างไม่ทันคน และก็ยังเป็นพวกหัวร้อนด้วย ซึ่งหากโดนคนวางแผนดีๆหน่อยก็มีโอกาสแพ้ได้ง่าย ซึ่งเราจะเห็นในเนื้อเรื่องกันมาบ้างแล้ว อันดับที่เจ็ด คุสะฮารุกะ หากพูดถึงสาวน้อยคนหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอะไรนอกจากการใช้กำลังแล้ว ฮิคุสะฮารุกะก็คือคนคนนั้นนั่นแหละ เธอคือเด็กสาวที่แทบจะไม่ได้ใช้หัวในการต่อสู้เลย แต่กลับแกร่งเกินคาด นั่นก็เพราะพื้นฐานทางร่างกายของเธอนั้นมันไม่ธรรมดา ทั้งทน ทั้งทรหดชนิดที่ว่าทั้งระเบิดและปืนนั้นแทบเอาไม่อยู่เลยทีเดียว ตัวเธอสามารถทนสิ่งเหล่านั้นได้อย่างชิวๆ ซึ่งทำให้คนส่วนใหญ่นั้นเอาชนะเธอได้ยาก คนที่เอาชนะเธอได้นั้นก็จำเป็นที่จะต้องเป็นระดับยอดฝีมือ หรือไม่ก็ต้องเป็นระดับรุ่นพี่เท่านั้น ข้อเสียของน้องก็คือน้องเป็นพวกหุนหันนึกจะละทำอะไรก็ทำซึ่งในบางครั้งก็ทำให้ตัวเองเจ็บตัวก็มี อันดับที่หกโซราอิซากิถ้านับเรื่องความแข็งแกร่งแล้วเธอพอๆกับอันดับที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นแหละแต่เธอเป็นผู้ที่ศึกษาวิชาการทหารมาอย่างลึกซึ้งซึ่งนี่คือสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวนั้นถือว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งถึงแม้ว่ารูปแบบการต่อสู้ของเธอมันจะอ่านง่ายไปหน่อยเพราะมันตรงตามลาเป๊ะๆก็เถอะนะแต่ลองคิดดูว่าอันดับต่ำกว่าเธอนั้นจะรับมือเธอได้ไหมคำตอบก็คือมันไม่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นจุดอ่อนสำคัญของเจ้าตัวจึงอยู่ที่ดวงที่ค่อนข้างบอดและอันดับที่สูงกว่าเธอเนี่ยมันจะมีความสามารถแบบ โอ พี ด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าเธอไม่สามารถเอาชนะพวกนั้นได้ อันดับที่ห้า อิซุมิโมโตะ เอมิ สาวน้อยแสนน่ารักที่มีหน้าอกหน้าใจไม่ธรรมดาแต่ยังอยู่ปีหนึ่งอะนะสาวน้อยผู้นี้มีสไตล์การต่อสู้ที่ดุดันพร้อมเข้าชาร์จเมื่อเมื่อสบโอกาสซึ่งหากจะวัดจากความสามารถของเจ้าตัวกับรายก่อนนั้นเธอเก่งในระดับที่ใกล้เคียงกันแต่ก็มีสิ่งที่เหนือกว่าอยู่นะนั่นก็คือเอมิจังเธอฉลาดกว่าแถมไม่มี debuff ยงซวยด้วยนั่นก็เลยทำให้เจ้าตัวเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่ทรงพลังอันดับต้นๆได้เลยแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ก็เหอะนะในส่วนข้อเสียของเจ้าตัวก็คือความร้อนซึ่งถ้าสู้ในที่ร้อนๆนานๆเจ้าตัวก็มีวูบได้เหมือนกัน มาถึงอันดับที่สี่อย่างคาซูมิซาวะมิยุอันดับที่สี่เนี่ยถ้าพูดถึงคนคนนี้หลายๆคนก็คงจะทราบดีถึงความไร้กาจของน้องซึ่งทำให้อันดับที่ต่ำกว่าเธอนั้นไม่สามารถรับมือเธอได้เลยเธอคือเจ้าของฉายาสเตลมิยุซึ่งชื่อเสียงเรียงนามเต็มๆของเจ้าเธอก็คือคาซูมิซาวะมิยุเป็นนักเรียนระดับ elite ของ เอส อาร์ จี ที่ทำหน้าที่เป็นพลซุ่มยิงของทีมกระต่ายโดยหากเทียบศักยภาพทางด้านร่างกายกับคนอื่นๆแล้วเธออาจจะสู้ไม่ได้แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนั่นก็เพราะตัวเธอไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปต่อสู้กับใครให้เสียเวลาชีวิตส่วนสาเหตุที่ทำให้เธอได้ตำแหน่งนี้นั้นก็ง่ายๆมันไม่มีอันดับต่ำกว่าเธอที่สามารถรับมือกับความสามารถของเธอได้และการโดน sniper จูบเหม่งเรื่อยๆนั้นต่อให้เป็นเด็กคิวทอสเองก็ขำไม่ออกเหมือนกันซึ่งนั่นทำให้เธอเป็นผู้ที่รับมือได้ยากยิ่ง อันดับที่สามอาสึมะโทคิสำหรับเธอคนนี้ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมืออีกคนหนึ่งจากชมรมที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอย่าง ซี แอนด์ ซี หากจะเทียบเรื่องความสามารถในการต่อสู้แบบไม่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วฝีมือของเธอก็ไม่ได้น้อยกว่าน้องเอมิแต่เจ้าตัวดันมีอุปกรณ์ช่วยด้วยนี่สิอุปกรณ์ช่วยของโทคิจังก็คือชุดของเธอนั่นแหละซึ่งก็คือโหมดสองกับ อาร์ บี เอ ทู ซึ่งโหมดสองนั้นมันไม่ใช่แค่การปลดกระโปรงยาวเพื่อเพิ่มความคล่องตัวเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็น normal suit ที่มีการ support ด้วย เอ ไอ ที่ทำให้เธอสามารถเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมในการรับมือกับคนที่อยู่ตรงหน้าของเธอได้ ส่วนในโหมด อาร์ บี เอช ยู นั้น ในโหมดนี้จะเป็นโหมดติดอาวุธหนักที่มีการสนับสนุนด้วยระบบประมวลผลระดับสูง มันก็เลยทำให้ตัวเธอนั้นอยู่ในสถานะที่แทบจะไร้เทียมทานเลย ซึ่งที่บอกว่าแทบนั้นก็เพราะว่ามันยังถูกทำลายได้ เพราะเดิมทีแล้วมันเป็นของที่ถูกสร้างขึ้นจากมือของมนุษย์ มันเลยไม่สามารถเอาชนะตัวตนที่มีระดับสูงกว่ามันได้ แต่ถ้าจะเอาชนะมันได้ก็ต้องใหญ่ระดับกองทัพเลยทีเดียวนะ หรือไม่ก็ต้องเป็นตัวตนระดับที่สูงมาก มาถึงอันดับที่สองและอาคาริอาสโกะหนึ่งในนักเรียนเพียงหนึ่งเดียวของสถาบันอาเรียส แม้ว่าในปัจจุบันเจ้าตัวจะไม่มีบทบาทมาก แต่อาสโกะจังเธอเป็นนักเรียนที่ได้รับการฝึกฝนการต่อสู้ และได้ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวดจากจ่านรกซาโอริเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ทำให้เธอแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการฝึกฝนจากซาโอริเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่เรียกกันว่าความสามารถของสายเลือดราชวงศ์อาเรียส ความสามารถนี้เมื่อก่อนก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่ แต่ตอนนี้น่าจะใช่แล้วล่ะความสามารถของอาซึโกะนั้นถ้าให้อธิบายก็คือมันจะทำผ่านพิธีกรรมบางอย่าง และทำการ summon มิมิซิสขึ้นมา ซึ่งมิมิซิสเหล่านี้เป็นกองทัพอมตะ เรียกได้ว่าเธอเป็นสาย summon นั่นแหละ ส่วนความสามารถอื่นๆนั้นก็จะเป็นความสามารถด้านการฟื้นฟูหรือรักษา โดยทำผ่านอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายโดรน และเนื่องจากเจ้าตัวในปัจจุบันยังไม่ได้เข้าใจลักษณะจำเพาะของความสามารถของตัวเอง มันจึงยากที่จะทำให้เจ้าตัวสามารถใช้งานได้เต็มที่เกร็ดความรู้เล็กน้อย ความสามารถในการสร้างมิมิซิสนั้นมันไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวที่มี เพราะชมรมซิสเตอร์ยุคเก่าเองก็ทำได้ ซึ่งหมายความว่าคนเหล่านั้นอาจจะทราบวิธีการในการใช้งานที่แท้จริงของสายเลือดของอาสโกะก็ได้ ซึ่งการสแปมกองทัพอมตะมาเป็นจำนวนมากนั้น อันดับต่ำกว่านั้นก็หมดสิทธิ์ในการเอาชนะเลยทีเดียว มาถึงอันดับหนึ่งและเจ้าของบัลลังก์นั้นยังไม่ยอมยกให้ใครก็ได้กับเด็กปีหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดของคิวาทอสในขณะนี้เทนโดอาริสึเจ้าของฉายาธิดาแห่งทวยเทพไร้นามและผู้กล้าแห่งแสง เอาจริงๆนะ เธอคนนี้ต่อให้โดนช่วงที่ nerf พลังมาแล้ว ก็ยังจัดว่าทรงพลังชนิดที่ว่าเอาลงยากอยู่เลย ซึ่งการที่จะเอาเธอลงได้ก็ต้องเป็นตัวละครที่ติดอาวุธเต็มสูบหรือไม่ก็รุ่นพี่ที่มีรอบบินเยอะหน่อยเดิมทีแล้วอลิสึไม่ใช่มนุษย์ของคิวทอสค่าพลังพื้นฐานของเธอจึงสูงกว่านักเรียนทั่วไปอย่างมาก ดังนั้นเจ้าตัวในปัจจุบันที่สามารถใช้งานพลังของเทพไร้นามได้ มันจึงอยู่ในระดับที่ไม่สามารถประเมินค่าได้อย่างแน่นอน และในปัจจุบันนั้นก็ยังอยู่ในระหว่างพัฒนาตัวเองอีกด้วย ส่วนพลังของเธอนั้นคืออะไรนั้น พลังของเธอมันจะควบคุมอนุภาคต่างๆ รวมทั้งพลังงานรอบตัว และนำมาสร้างใหม่ หรือทำอะไรก็ได้ดังใจ แต่ตอนนี้เจ้าตัวไม่ค่อยเข้าใจหลักการการทำงานของมันโดยสมบูรณ์ส่วนใหญ่ก็เลยเอามาใช้สร้างดาบหรือไม่ก็ยิงบีมออกมาเท่านั้น เรียกได้ว่าในตอนนี้ยังใช้พลังของตัวเองได้ไม่สมบูรณ์นั่นแหละ ซึ่งในส่วนอื่นๆนั้นเคจะเคยแสดงให้เห็นบ้างแล้ว เช่นการ summon หุ่นสาวกเทพไร้นามมาจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเจ้าตัวก็น่าจะทำได้เช่นกัน และมันทำให้คนที่ต้องเจอเธอนั้น นอกจากจะเจอสแปมมอนมารุมแล้ว ยังต้องเจอการโจมตีแบบ one hit เค โอ อีกด้วย โอเคสำหรับคลิปจัดอันดับเด็กปีหนึ่งสุดแกร่งในปีนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนเป็นคนไหนที่ถูกใจต่อคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าเลยหน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ